สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวัน ขึ้นทันที เงินชราภาพเพิ่มขึ้นอย่างไร สำหรับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกๆปีเริ่มทันทีวันละ สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวัน ถือเป็นประเด็นที่ผู้ที่ใช้แรงงานผู้ประกันตนหลายคน สนใจมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ หลังจากที่พรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้แบบถล่มทลาย ถือว่าเป็นไปตามกระแสและ ได้พรรคที่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เป็นพรรคก้าวไกล มาแรงจริงๆส้มทั้งประเทศ แซงเพื่อไทยอย่างเฉียดฉิวเลยทีเดียวก็ว่าได้ ประเด็นตอนหาเสียงค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันเริ่มทันที ผู้ประกันตนผู้ที่ใช้แรงงานถือว่ามีความหวังทันที เรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งหากมีการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างต่อวันเป็นวันละ สี่ร้อยห้าสิบบาททันที ค่าแรงจะเพิ่มจากเดิม สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวันทันทีเช่นกัน เพิ่มขึ้นต่อวัน เก้าสิบเจ็ด บาทต่อวัน ซึ่งหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หากเป็นเช่นนั้น ทำให้เงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต เพิ่มขึ้นทันทีเช่นกัน เพิ่มอย่างไร ผู้ประกันตนเริ่มให้ความสนใจเริ่มอยากรู้ นะครับขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆกัน สำหรับเงินบำเหน็จหากปัจจุบันค่าแรงรายวันเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน จะเป็นเงินเท่ากับต่อเดือนเท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะมีเงินบำเหน็จต่อเดือน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือน หากเพิ่มเงินค่าจ้างรายวัน เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันก็จะเป็นเงินต่อเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนมาจากไหน ก็เอาค่าแรงรายวัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปคูณ ยี่สิบหก วันทำงาน จึงทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มีเงินบำเหน็จต่อเดือนเพิ่มขึ้นต่อเดือน เท่ากับ เจ็ดร้อยสอง บาทต่อเดือนเลย นะครับ หรือเพิ่มขึ้นจากเดิมเท่ากับเดือนละ หนึ่ง ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเลยทีเดียว ก็ถือว่าสูง ถือว่าเงินบำเหน็จเพิ่มขึ้นการปรับค่าจ้างค่าแรงทันทีในครั้งนี้ หากมีการปรับเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันทันที ส่วนเงินบำนาญชราภาพ ส่วนเงินบำนาญชราภาพก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันสำหรับคนที่ได้รับเงินค่าจ้างค่าแรงรายวัน มีการคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท โดยเฉลี่ย ก็จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนตลอดชีวิต และจะได้รับเงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปี หรือนะครับที่ส่งเงินสมทบครบ สิบสอง งวดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทต่อปี หากมีการปรับค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำจากเดิม สามร้อยห้าสิบสาม บาท ไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ทันที จะทำให้เงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งจะทำให้เงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้น หากมีการคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือน เท่ากับเงินเดือนเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ก็จะทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้รับเงินบำนาญชราภาพตลอดชีวิตต่อเดือนเท่ากับเดือนละ สองพันสองร้อย บาทต่อเดือนตลอดชีวิต ซึ่งเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทต่อเดือน และจะมีเงินบำนาญเพิ่มขึ้นต่อปีสำหรับกรณีที่จำนวนเงินสมทบในกรณีที่ส่งเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดที่ส่งครบทุกๆ สิบสอง งวด ก็จะเท่ากับปีละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ หรือเพิ่มขึ้นจากเดิม สามสิบเจ็ด บาทต่อปี ซึ่งการปรับค่าจ้างค่าแรงจากเดิม สามร้อยห้าสิบสาม บาท ไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทันทีมีผลบวกต่อเงินชราภาพประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ เป็นเงินก้อนชราภาพ หรือไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญ เงินรายเดือนชราภาพด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องคุยสาระ HR Channel แล้วก็ช่องน้องใหม่ช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กัน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ